เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมบางคนถึงดูนิ่ง สงบได้ตลอดเวลา ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตาม ความจริงก็คือ ความสงบเนี่ยไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิดนะครับ แต่มันเป็นทักษะที่เราทุกคนฝึกฝนกันได้ และเคล็ดลับของมันก็อาจจะง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย ในครั้งนี้เราจะมาไขกุญแจสู่ทักษะที่ทรงพลังนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เราจะมาเริ่มกันที่การทำความเข้าใจก่อนเลยครับว่า ความสงบที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จากนั้นเราจะไปเจาะลึกกันว่าทำไมสมองของเราถึงมักจะมีปฏิกิริยาที่มันดูโอเวอร์เกินเหตุไปหน่อย และพอเข้าใจปัญหาแล้ว เราก็จะมาดูชุดเครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริง เพื่อดึงการควบคุมกลับมา และสุดท้ายคือจะทำยังไงให้การฝึกฝนเรื่องพวกนี้ กลายเป็นธรรมชาติที่สองของเราไปเลย ประโยคนี้คือแก่นของทุกอย่างเลยครับคำพูดของไรอันฮอลิเดย์เป็นเหมือนหัวใจของสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้เลย คือเราอาจจะไปสั่งพายุข้างนอกให้หยุดได้ก็จริง แต่เราสามารถเป็นศูนย์กลางที่นิ่งสงบของพายุลูกนั้นได้เสมอ ลองนึกภาพตามนะครับว่าเรากำลังยืนอยู่ท่ามกลางพายุเลย ความสงบที่แท้จริงน่ะไม่ใช่การนั่งรอให้พายุผ่านไปนะครับ แต่คือการค้นพบความนิ่ง ความสงบในใจเราเอง ท่ามกลางพายุที่กำลังโหมกระหน่ำนั่นแหละ หลายคนอาจจะเคยเข้าใจผิดนะคะว่า คนที่สงบนิ่งเนี่ยคือคนอ่อนแอ หรือเป็นคนเย็นชาไม่มีความรู้สึก แต่ความจริงแล้วมันตรงกันข้ามเลยครับ มันคือความแข็งแกร่งจากข้างในแบบสุดๆ เลยต่างหาก มันคือการควบคุมอารมณ์อย่างมีสติ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันคือทักษะที่เราทุกคนสร้างขึ้นมาได้ครับ ถ้าจะพูดให้ง่ายกว่านั้นอีก ความสงบก็คือการสร้างช่องว่างเล็กๆ ขึ้นมา ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้น กับวิธีที่เราจะตอบสนองกลับไป ซึ่งไอ้ช่องว่างเล็กๆ นี่แหละครับ ที่ทำให้เรามีทางเลือก และนี่คือพลังที่แท้จริงเลย คือการไม่ตกเป็นทาสของสถานการณ์รอบตัว มีคำเปรียบเทียบอันหนึ่งที่เห็นภาพมากๆเลยครับ ลองนึกดูว่าในใจเรามีถ้วยกาแฟอยู่ ถ้าจู่ๆมีคนเดินมาชนเราปึ้ง สิ่งที่หกออกมาก็คือสิ่งที่อยู่ในถ้วยนั้นนั่นแหละครับ ถ้าข้างในมันเต็มไปด้วยความเครียด ความขุ่นมัว สิ่งที่หกออกมา มันก็คืออารมณ์พวกนั้น แต่ถ้าข้างในมันเต็มไปด้วยความสงบ ความชัดเจน สิ่งนั้นก็จะแสดงออกมาแทน เอ๊ะแล้วเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมแค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย บางทีมันทำให้เราหัวร้อนได้ขนาดนั้น คำตอบของเรื่องนี้มันซ่อนอยู่ในโปรแกรมดั้งเดิมของสมองเรานี่เองครับ คือสมองของเราเนี่ยถูกออกแบบมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เลยนะครับ เพื่อให้เรารอดชีวิตจากภัยคุกคามจริง ๆ อย่างเช่นการเจอเสือเขี้ยวดาบ มันเลยต้องมีระบบสู้หรือหนี ที่ทำงานปุ๊บปั๊บทันที แต่ปัญหาคือในโลกปัจจุบัน สมองมันยังใช้ระบบเดิมกับเรื่องอย่างอีเมลงานด่วน หรือปัญหารถติด มันมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นภัยคุกคามเหมือนกัน และนี่แหละครับ คือสาเหตุที่เราเครียดเกินเบอร์ไปมาก และมันก็จะเกิดเป็นวงจรที่น่ากลัวแบบนี้ขึ้นมาครับ เริ่มจากมีความคิดลบเล็กๆ แวบเข้ามา แค่นั้นล่ะครับ ร่างกายเราจะตอบสนองทันทีด้วยความเครียด แล้วความเครียดนั้นน่ะ ก็ดันกลับไปทำให้ความคิดลบตอนแรกมันดูจริงจังดูใหญ่โตขึ้นไปอีก และมันก็วนซ้ำไปเรื่อยๆ แข็งแกร่งขึ้นทุกรอบ จนเราติดแหง็กอยู่ในนั้นเลย ภาพนี้อธิบายได้ดีมากๆเลยครับ จิตใจของเราเนี่ยมันเหมือนกับเลนส์กล้องเลย ถ้าเราเลือกที่จะซูมเข้าไปจับจ้องแต่ที่ตัวปัญหา โอ้โห มันก็จะดูใหญ่โตจนน่ากลัวเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะซูมออกมา มองภาพรวมให้กว้างขึ้น ปัญหานั้นก็จะดูเล็กลงไปถนัดตาเลย เอาล่ะครับ พอเรารู้ที่มาที่ไปของปัญหากันแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลามาดูเครื่องมือที่จะช่วยให้เรากลับมาคุมเกมได้กันบ้าง ขอบอกเลยว่าเป็นเครื่องมือที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เครื่องมือชิ้นแรก เรียบง่ายที่สุด ทรงพลังที่สุด และมันก็อยู่กับเราตลอดเวลาด้วย นั่นก็คือ ลมหายใจของเราเองเนี่ยแหละครับ วิธีการก็ง่ายมากๆครับ แค่หายใจเข้าให้ลึกๆ ช้าๆ พอสุดแล้วก็กลั้นไว้แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกให้ช้ากว่าตอนหายใจเข้าอีกนะครับ การหายใจออกที่ยาวขึ้นเนี่ย มันเป็นเหมือนการไปกดปุ่มเบรกของร่างกายเลยครับ มันจะส่งสัญญาณไปทั่วระบบประสาทเลยว่า เฮ้ย ทุกอย่างโอเคแล้ว ปลอดภัยแล้ว แล้วมันก็จะช่วยให้เราสงบลงได้แทบจะทันทีเลย เครื่องมือชิ้นที่ 2 คือพลังของหยุดครับ หรือที่เขาเรียกว่า the pause มันคือการสร้างช่องว่างเล็กๆ ขึ้นมา ก่อนที่เราจะทำอะไรลงไป ในช่องว่างแค่ 1-2 วินาทีนั้นแหละครับ คือจุดที่พลังทั้งหมดมันซ่อนอยู่ มันคือช่วงเวลาทองที่ทำให้เราเปลี่ยนจากการโต้ตอบกลับไปทันทีตามสัญชาตญาณที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ไปเป็นการตอบสนองอย่างมีสติและไตร่ตรองมากขึ้น และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายในกล่องเครื่องมือของเรานะครับ อันนี้จะเป็นการปรับที่ข้างในเลยที่ความคิดของเราโดยตรง นั่นก็คือการเปลี่ยนมุมมองครับ ครั้งหน้าถ้าเจอเรื่องอะไรที่มันหงุดหงิดใจเนี่ยนะ ลองถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆ แค่คำถามเดียวเลยครับว่า อีก 5 ปีข้างหน้า เรื่องนี้จะยังสำคัญอยู่ไหมคำตอบส่วนใหญ่มักจะเป็นไม่ครับ ลองนึกถึงเรื่องที่เคยทำให้เราหัวเสียมากๆ เมื่อ 5 ปีที่แล้วสิครับ ตอนนี้อาจจะจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ การถามคำถามนี้จะช่วยดึงเราออกจากอารมณ์ตรงหน้าได้ทันทีเลย เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามีเครื่องมือครบมือแล้ว แต่การมีเครื่องมืออย่างเดียวมันไม่พอใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่หยิบมันขึ้นมาใช้ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเปลี่ยนความรู้ให้กลายเป็นนิสัยนี่แหละครับ นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่เราต้องเจอในทุกๆ สถานการณ์ที่ท้าทาย เราจะปล่อยให้สัญชาตญาณเก่าแก่ของเราพาไป หรือเราจะเลือกใช้สติปัญญาของเราในการตอบสนอง ตารางนี้แสดงความแตกต่างได้ชัดเจนมากเลยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าการโต้ตอบกลับไปทันทีเนี่ย มันอาจจะสะใจในระยะสั้นนะ แต่การตอบสนองอย่างมีสติต่างหากที่จะนำไปสู่ทางออกที่แท้จริงในระยะยาว และข่าวดีก็คือ เราไม่ต้องไปหาคอร์สเรียนที่ไหนไกลเลยครับ สนามฝึกซ้อมที่ดีที่สุดก็คือชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ไอเรื่องจุกจิกกวนใจทั้งหลายแหล่ นี่แหละครับ คือโรงยิมชั้นดีสำหรับฝึกกล้ามเนื้อแห่งความสงบของเราเลย และท้ายที่สุดนะครับ ประเด็นสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยก็คือ ความสงบไม่ใช่แค่สภาวะที่ทำให้เรารู้สึกดีนะ แต่มันคืออิสรภาพครับ มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากการเป็นทาสของอารมณ์และสถานการณ์ภายนอกทำให้เราได้เป็นคนกุมบังเหียนชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง เราควบคุมลมฟ้าอากาศไม่ได้ เราควบคุมการจราจรไม่ได้ เราควบคุมความคิดของคนอื่นก็ไม่ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้เสมอ ก็คือโลกที่อยู่ข้างในตัวเรานี่แหละครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดก็คือ เราจะเลือกใช้อำนาจนั้นหรือไม่